ค่ะ โรงเรียนนะคะโรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผู้อำนวยการวัฒนาจันทา นะคะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กชายพีรพัฒน์กุดวงแก้วเด็กหญิงสุภัทรากุดวงแก้ว นะดรัมเมเยอร์ เด็กหญิงอมราวดีกุดวงแก้วเด็กหญิงศิริลักษณ์กุดวงแก้ว เด็กหญิงนิธิประภาโกรัม เด็กหญิงภาสินีทัศพร เด็กหญิงระดาประสบชัย เด็กหญิงกุลธิดาทิพย์คำมี เด็กหญิงจันสิริกาดร้อย ธงโรงเรียนนะคะ สีเขียวขาว จำนวนนักเรียนทั้งหมดสองร้อยหกสิบสามคน
นี่คือความ ยิ่งใหญ่และก็อลังการของโรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคี ซึ่งวันนี้จัดสรรขบวนพาเหรดสร้างสรรค์หลากหลาย ซึ่งเราจะได้สังเกตว่าต่อจากขบวนพาเหรดบ้านบัวนั้นด้านหลังๆจะมีธงหลากสีนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายถึงเทพีสีรุ้งนะคะ มีความหลากหลายทางเพศนะคะ แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ
นะคะ
มีขบวนวัฒนธรรมซึ่งจะเกิดขึ้นในห่วงวันที่
ใกล้ถึงเวลา
ยี่สิบเจ็ด
เออ
นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นขบวน ประเพณีอะไรครับคุณครูปิยมาศ
ลอยกระทงค่ะมีคู่หรือยังคะ
ประเพณีลอยกระทง ร่วมสืบสานค่ะ
อย่า
ร่วมสืบสานแต่ยังไม่มีคู่นะคะ
ขอโทษค่ะ นะ
วันนี้ต้องได้กลับไปละสักคนนะคะ
นะคะ มาหมดทั้งโรงเรียนนะคะขบวนเนี่ย
ห้าร้อยชีวิตค่ะ เชื่อหรือยังคะ
โอ้และด้านหลังนะคะอ่า
อ่า ใช
ขอเสียงปรบมือ่ดังๆให้กับโรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคี
เอาประมือดังให้โรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคีค่ะ
นะคะ นำโดยท่านผู้ในการวัฒนา
โรงเรียนบ้านบัว สีอะไรคุณครูปิยมาศ
บ้านบัวนะคะสีเขียวขาวค่ะ
ใช่ค่ะ
และขบวนที่สองนะคะ ขบวนโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านนาม่องดงนิมิตวิทยานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการอาทิตยานินโคตรนะคะ
ขออนุญาตแจ้งถึงคุณครูที่ดูแลขบวนพาเหรดทุกขบวนนะครับ เมื่อถึงบริเวณปรำพิธีให้นำขบวนดรัมเมเยอร์ให้ตรงต่อหน้าท่านประธานในพิธีเพื่อแสดงโชว์นะคะ ตามที่ท่านเตรียมมา
นะคะ
ขอรบขออนุญาตรบกวนคุณครูที่ดูแลขบวนพาเหรด
นะคะโรงเรียนบ้านนาม่องนะคะต่อจากดรัมเมเยอร์ก็เป็นขบวนธงทิวนะคะ
มีผู้สะบัดด้วยนะคะ
อ่าอย่าลืมโรยธงด้วยนะคะลูกเวลาผ่านท่านประธานยกเว้นธงชาตินะคะ
บ่งบอกถึงความพร้อมวันนี้คงได้เห็นนักกีฬาตัวเล็กเหล่านี้แสดงเชียร์ที่เต็นท์ของตนเอง
ใช่ค่ะและขบวนที่สาม
ตามมาด้วยโรงเรียนที่สามเป็นโรงเรียนบ้านค้อใหญ่นะครับ
ค่ะโรงเรียนบ้านค้อใหญ่นะคะนำโดยผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะคุณครูนวมนชาติเทวันนะคะและผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะนางสาวอรนุชสุพิลานางสาววนิดาริกำแงดรัมเมเยอร์ นะคะดรัมเมเยอร์นะคะคนแรกนางสาวพันวดีสุพิลา นะคะนางสาวปนัดดาริกำแงนางสาวนิชนันทิพย์คำมีนะ เด็กหญิงดลิตาเด็กกำไพโอ้ยโทษเด็กเด็กหญิงปลายฟ้านะคะพิลานานะคะ ธงโรงเรียนสีฟ้า